โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกม heroes of newerth หรือว่าเกมฮอนกันอย่างเช่นเคยแล้วผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็มีกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า my favourite avatar นะผมซึ่งวันนี้นะครับผมมาในร่าง avatar ที่เรียกได้ว่า เป็นเซตที่หายากที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับว่าน่าจะมีประมาณ100-200 คนนะครับถ้าไม่นับคนที่ ได้ทีหลังหรือว่าได้จาก quest ไอ้200 แต้มอะครับก็มันจะแจกคนที่ทำ quest แล้วก็คนที่ซื้อโน้ตบุ๊กและแถมโค้ดมั้งครับถ้าผมจะไม่ผิดก็เป็น avatar ที่เรียกได้ว่าหายากที่สุดในเกมครับแล้วผมก็ได้มาจากการเปิดกล่อง 1,000 โกคอย ในช่วงเทศกาล ปีใหม่ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็เป็น Trophy Nomad หรือว่า โนแมดทองคำเนี่ยผมซึ่งเป็น avatar ที่จะบอกว่าสวยไหมก็กลางๆแต่ว่า มันมาเล่นในเกมมันดู โดดเด่นอะ <laughs> มันดูมีสง่าราศีครับคือ จากโนแมดธรรมดาไม่มีอะไรตอนนี้จะเป็นโนแมดสีทองที่มีออร่าแล้วก็มีสีขาวดุจดั่งเทพเจ้าที่ตกลงมาจากสวรรค์นะผมซึ่งอันนี้ผมเป็นความลับอย่าไปบอกใครนะครับผมไปถามทีมงานมา เขาบอกว่าร่างนี้นะครับผม จะบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นประมาณ5ครับแต่เป็นพลังโจมตีแฝงที่ไม่บอกใครนะครับอันนี้ผมไปถามมา จากทีมงานโดยตรงเลยนะครับ อันนี้พูดจริงทีมงานเขาบอกมาอย่างนี้จริงๆไม่ได้โกหกผมกล้าสาบานเลยครับทีมงานเขาบอกมาอย่างนี้ อันนี้เรื่องจริงเลยจริงจังมากๆแต่ไม่ใช่ทีมงานเกมฮอนนะครับทีมงานดูดซ่วมนะครับผมไปถามมา พี่เฮียแกเขาบอกเอ้ยเนี่ยร่างเนี่ยพี่พี่เล่นๆว่าพี่มี10 ตัวแล้วร่างเนี่ย มันบวกพลังโจมตี จริงๆไม่ได้โม้เนี่ยเขาบอกมาอย่างนี้ครับผมก็อ่ะโอเคครับพี่โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
No turning back now.
เฮ้ยมันจะระเบิดตัวเอง เฮ้ยเพเปอร์มาได้ไงวะผมไม่ได้ดูแบบด้วยนั่นน่ะผมกำลังโม้กับ <laughs> ผมกำลังโม้อยู่ ตกใจหมดเฮ้ยเอาเฮ้ย อย่ามีคนตายโอ้โหไม่ได้ ช้าไปหน่อยนึงเอาละโหแล้วโดนปาระเบิดใส่หน้านะครับใส่หัวดีกว่าโยนใส่หัวมา ก็จริงๆครับพี่ทีมงานดูดซ่วมเขารับประกันมา ก็เป็นจ็อบเสริมที่ผมเคยไปทำมาครับก็รู้จักกันวงในอ่ะ พี่ไหนนะมีหลายคนครับที่สนิทที่สุดก็เป็นพี่พีแหละครับพี่พีผมสนิทสุดแล้วก็ แล้วผมจะพูดถึงพี่พีทำไมเนี่ย เอาเป็นว่าช่างมาเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่พี่ทีมงานเขาบอกมาครับก็เอาเป็นว่าเชื่อพี่เขาหน่อยแล้วกัน ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมถือว่าเตือนแล้วอุ้ยโอ้โดนวางระเบิดโดนกับดักเอาแล้วมันชอบซื้อเนี่ยเองอ่ะตอนผมเล่นใหม่ๆมัน น่าเบื่อครับ มันชอบกดซื้อเองเว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ซื้อของครั้งแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ เฮ้ยเดี๋ยวบอมบ์เดียมันจะฆ่าผม โอเคได้ขวดมันจริงควรจะได้เร็วกว่านี้ด้วยครับที่ได้เร็วกว่านี้ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ซื้อของผิด แย่มาก โอเค น่าจะได้แล้วเจอโอ้โหแต่ว่าผมไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะ ผมมันแค่คนธรรมดาครับที่มีหัวใจรักจริงแค่นั้นเอง แล้วผมจะเงียบทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เขินอายอุ้ยโอ้โหมีเห็ดกดเห็ด แก๊งกดเห็ดครับผม เดี๋ยวใจเย็นพ่อหนุ่มหลอกล่อครับหลอกล่อ เขาน่าจะมาโยนระเบิดใส่ผมโอเคไปเลยน่าจะไม่รอดแล้วครับแบบนี้เรียบร้อยก็ต้องโดนตันแน่นอนแล้วก็โยนลาก่อนพ่อหนุ่มโอ้โห กลัวไม่ตาย <laughs> มีด้วงมายืนรอด้วยครับผม ด้วงดั้งมา ด้วงล่างเต่าทองกินซากแคเรนบิทเทิลนะครับผม เดินมาล้อนะกลัวไม่ตายคือข้างซ้ายประกบด้วยเพเบิลตรงกลางผมเดินไปข้างขวากลัวหนี
ยืนไหวไหมครับ เดี๋ยวผมไปช่วยข้างบน
มีด้วงยืนมาอีก
ถ้ายืนไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนแล้ว เกือบโดนระเบิดครับ ไอ้นี่มันเป็น ผู้ก่อการร้ายตัวจริงเหมือนจะไม่มี avatar ด้วยมั้งครับร่างนี้ใช่ปะ เฮ้ยหรือมีวะ ถ้าไม่มีนะแต่ผมชอบร่างเต่าบ้างนะแค่ชอบเฉยๆแต่มันไม่ได้สวยอะไรนะ แค่รู้สึกมันเท่ดีไอ้ร่างเต่าอ่ะมันขี่เต่า โอ้ยโอ้ยผมโดนโยนระเบิดใส่หัวแก้ทางได้นะครับโนแมดกด ulti ระเบิดก็หายแล้ว โอ้ยชิบหายละ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรีบไปหน้าที่เร็วเอ้ยหรือว่า skill หนึ่งก็หลบได้วะอันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ครับว่า แต่เหมือนจะหลบไม่ได้มั้ง โหแรงกว่า มันตอดผมรัวๆเลยอ่ะโอ้โหตุ๊บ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 เลยอ่ะโอ้โดนตอดครับ แน่นมากเลยโดนตอด damage เนี่ยแน่นเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวมาเรามาลุ้นร่างงั้นลุ้น เอ้าลุ้นบอลลูนจริงแต่แรกแล้วครับ หรือว่าปักบอร์ดไม่เห็นหรอต้องเห็นดิขอรู้นะป่ะอ๋อไม่ได้ละ โอ้โห โอ้เกือบโดนระเบิด
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้โหบอมบาร์เดียมัน ส่งเครื่องบินมาเลยครับมันคืออุซามะ กินารุโตะ <laughs> ผมบอกอุซึมะมิลาเดน มันคิดได้พอดีครับอุซึมะกินารุโตะ หรือว่าอุซึมากิบิลาเดนดีเท่ดีเอ้ยแล้วบอมหายวะ ผมว่าน่าจะไปบอลหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่หายแล้วมันเสีย cooldown ulti 120 วิไปด้วยวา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 ย ฆ่าเขาไม่ได้เสีย ulti อีกวาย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 เจ็บใจละสิ <laughs> มันไม่ได้ยินผมหรอก เฮ้ยหรือว่าเขาจะมาดูย้อนหลังบ้าน่ะ
อ้าวโดนอะไรตีวะ
ไปช่วยบนดีกว่าครับ เราออกเป็นกดมาเชอร์
อ้าวโดนอะไรตีวะ
แค่มันยังไม่หกด้วยน่าจะฆ่าได้ครับอย่างนี้ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ แต่เหมือนจะมีว่านแล้วล่ะถ้ามันจะถอยขนาดนี้แล้วนะ เนี่ยมันถอยขนาดนี้มันต้องมีวอร์ดครับผมว่าแล้วเพเบิลมาซ้อนผมอยู่เอาได้อย่างนี้เอาได้แน่นอน เฮ้ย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  เฮ้ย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  ผมน่าจะกด ulti ไปตัดที่ไม่กด ulti เพราะว่า มั่นใจครับว่าเพื่อนเราต้องฆ่าได้แน่นอน อุสมากิบิลาเดนโอเคโอเคเรียบร้อย อ๋อมันจะเสียงดังทำไมสำหรับร่างนี้นะครับเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ พวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้จะเปลี่ยนแค่มีออร่าเอฟเฟกต์สีทองขึ้นมาตรงตัวนี่เองเป็น
นึกว่าจะใจร้าย ซะแล้ว
เศษฝุ่น <laughs> มีฝุ่นขึ้นมาครับไม่ถ้าให้ดูดีก็ต้องเป็นทองคำมีทองคำขึ้นมารอบๆตัวครับแล้วก็ดาบเป็นสีทองนี่ เชดแล้วก็มีสีทองประกายขาวครับ
โนแมดทำไม
เสียงคุ้นๆจัง
ชื่อนายคุ้นๆวะ
อ๋อชื่อคุ้นโอเค เข้าใจเคลียร์ เคยเล่นด้วยกันมั้งเดี๋ยวเคยเล่นด้วยกันมั้ง
พี่ปาวานเยนโด
เฮ้ยลิมพอล่าร่างนี้สวยครับร่างยุงมอสควิโต ร่างมอสควิโตครับสวยสวยสวยเอาละเอาพิวน้ำด้วยนะรู้สึกน่าจะพิวน้ำครับ damage พิวแรงใช่ละ อาไผ่ฮิวครับ ก็ avatar ร่างนี้ก็มีคนขอมาเยอะมากที่ผมมาเล่นนี่ก็นั่นแหละครับตามโอ้โหตันมันเพื่อนตันมันเพื่อน ulti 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 โอเคเรียบร้อยทีนี้เหมือนมันจะสับหัวผมมาไม่แน่ใจครับแต่เหมือน skill สามสับหัวแล้วแหละตายไปแล้วล่ะ ว่าแล้วตรงนี้อ้าวมีคนเด็กลงก่อนแล้วเพื่อนเราก็น่าตายว่ะ โอ้ยยังไงดีใบโอ้โหใบไม่ทันนะเรียบร้อยไม่น่ารอดแล้วครับอย่างนี้ลาก่อนพ่อหนุ่ม bye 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินบังว่ะโอ้โหอย่างเซียนอ่ะ โอ้เดินบังจนหมดแล้วไม่ตีโอ้โหโอ้ชิบหายแล้วผมจะ smackdown มันทำไมวะ <laughs> ผมคิดว่าผมเป็น mediator วะเมื่อกี้เลยที่ผมไปไม่ถึงแท้ๆครับแต่ผมกลับไปกด smackdown เขาแล้ว ก็นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร จากที่พูดไม่จบโดนลีเจียนมันฆ่ามาก่อน ก็ร่างนี้นะครับมีคนขอมาเยอะมากผมก็ทนแรงกดดันไม่ไหวครับผมก็เป็นแค่เด็กคนนึงเด็กธรรมดาอายุ14ปีคนนึงที่มีหัวใจแล้วก็เข้าใจถึงจิตใจของเพื่อนทุกคนว่าอยากจะเห็นกันผมก็ ได้เดี๋ยวเล่นให้ดูก็ได้ <laughs> ผมพูดเหมือนตัวเองโคตรเท่เลยวะขอโทษนะครับก็ นั่นแหละเห็นคนขอมาเยอะผมก็เลยอยากเล่นให้ดูกันไม่มีอะไรมากกว่านี้ฮะ ผมจะพูดให้ตัวเองดูเท่ทำไมวะ <laughs> เดือนผมเหนือกว่าอะไรวะแต่คนนะจะหมั่นไส้ผมขอโทษนะครับล้อเล่นล้อเล่นจ้า โอ้ยโอ้โอ้ยเราตัดต้นไม้โอ้โห เวนเอ้ย ถึงต้องเอาวินวอล์กมาให้ได้ก่อนมาถึงจะสะดวกในการแกล้งคนอื่นเขา โอ้ยฝ่ายมีเจลาด้วยครับโอ้โหถ้ามีเจลาอย่างนี้แสดงว่า มันต้องเก็บมานานแล้วแน่เลยครับ เก็บจนลาขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวคนละลากันแล้ว โอ้ my god ก็เอาจริงจังสาระคือผมตีเขาไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเขาอันติมาก็จบถ้าผมไม่ออกฮาคอนเบด ตัวเดียวที่จะแก้ทางไม่รู้ว่าตัวเดียวหลายตัวแหละที่แก้ทางได้แต่ตัวเดียวที่ผมว่า มันแก้ทางเจลาได้ทั้งทุก skill เลยก็คือเลเวนอร์ครับเพราะว่าการโจมตีเป็นการโจมตีพิเศษก็นั่นแหละ ตีเข้าแล้วอ่ะแล้วมีคนโดนสับหัว อ๋อแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าจังหวะนี้ยุงน้อยตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวยุงหรือแมลงปอวะ <laughs> เฮ้ยเอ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 ้ยแมลงปอหรือเปล่าวะ หรือว่าแมลงวันแต่ถ้าเป็นยุงมันจะมี avatar ของไอ้นี่อยู่ โมนาดอยู่ครับในช่วงนี้ก็ไม่ฮอตเท่าไหร่เลยนิมฟล่าน้องนิมเป็นคนฮอตกว่า ก็อย่างเงี้ยนะครับ กาลเวลาผ่านไปสาวงามก็เริ่มเปลี่ยนแปลง จากโมนาดที่เคยฮอตตอนนี้ก็ นั่นแหละครับผมไปอยู่ไหนแล้วอะตกเวทีนางงาม <laughs> เป็นน้องนิมก้าวขึ้นมาสู่กันเป็นนางงามอันดับหนึ่งของประเทศไทย จริงๆนะโอกาสชนะรู้สึกว่าจะเยอะสุดในเกมด้วยนะครับนิมโฟล่าเนี่ยเอ้าชิบหายละ แล้วว่าพิมพ์อทำไมวะไม่ใช่ผมมั้งไม่ได้พิมพ์กับผมมั้งพิมพ์กับอีกทีมะไม่รู้พิมพ์กับใคร คิดในแง่ จะบอกว่าแง่ดีก็ไม่ได้จะบอกว่าแง่ร้ายก็ไม่ได้อีก นั่นแหละครับคิดตามที่อยากคิดอะ สวัสดีเพื่อนเฮลโหลขออีกหนึ่งจึ๊ก bye bye <laughs> ครึ่งหลอดนะครับนี่ขนาดผมมีของแค่นี้นะ ถ้ามีเพื่อนมา combo ตันก็น่าจะตายได้ง่ายๆเลย เทเบิลได้บิงแล้วโอ้โหรวยศาสตร์ เนี่ยศาสตร์เนี่ยโอ้แล้วโอ้โหเหมือนความรักจะสวนอ้าวไม่สวนเว้ย มันจงใจ
One of your desserts is being eaten.
ผมมันตีไม่ได้ครับเพราะว่าอ้าวแล้วถ้าเขากด skill หนึ่งทุกอย่างจะหายทันที
The Legion devoured a Hellborn tower.
น่าจะทันนะครับผมว่า โอ้โหนั่นไงหายเลยเห็นปะโอ้แล้วข้างล่างเอากันอยู่เดี๋ยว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 โอ้โหเอาแตกสวยแตกตายแน่นอนลีเจียนแน่ลีเจียนแน่ตายหนึ่ง
Killer.
เดี๋ยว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 ตามต่อดิครับรออะไรล่ะ รอช้าอยู่ยันในร่มไม้ล่ะโอเคอีก 2ที่อ่ะโอ้ 3ที่ อื่นมากมันมีเกาะเวทมนต์ทันหรือเปล่าทันโอเคได้หนึ่งได้หนึ่ง
Chumped a Legion tower. Serving.
เฮ้ยผมนอนตัวปลอมไปครับเพราะว่ามันน่าใจเอ้าชิบหาย อยู่ยังเอ้าหิวแล้วโอ้โหสวยสวยอยู่เฮ้ยโอเคตันอีกหนึ่งเรียบร้อยตายอีกหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห ระเบิดเฉียดตูดครับ โอ้เกือบได้ไปสวรรค์แล้ว <laughs> ผมเกือบได้ไปอยู่กับพระเจ้าของวัดตาเอ้ยเดี๋ยวเอ้าเชี่ยแล้วไงตายแตกแน่แตกแน่นอน
โอ้ยเหี้ยแหลกกับเซิร์ฟยังแหลกกับแตกเนี่ยทำไมแขนไม่ลงกันวะ
ถ้ามีอันติมันจะลบล้างได้ครับแต่ โอ้โหทำไมมันตายวะมันวิ่งเร็วจังวะ เฮ้ยตะกี้เราอยู่ห่างกันตั้งแสนไกลแล้วทำไมมัน ตามผมทันน่ะหรือผมไปเลาะเลี้ยวอะไรวะ ผมก็ไม่ทันดูด้วยไง ไม่มีใครช่วยอะไรผมได้จริงๆครับตะกี้มันคือแมลงปอใช่ไหมอ่ะมันคือแมงวันดิไม่ใช่ยุงละ มันคือแมงปอครับโอ้โหผมก็ไปเข้าใจผิดเป็นยุงตั้งนาน
ได้เหรอนิม
โอ้ my god เด้อ
ได้เหรอคะ
โอ้ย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 เหมือนจะกินอะไรอยู่โอ้ยแล้วสวย โอ้ไม่แตกครับตรงนี้อ้าวไม่มี ulti มันไม่มี ulti ไป let's go โอเค let's go จัดไป ปิ๊บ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 โอเคเรียบร้อยโอ้โหแรงมากเลยครับ โคตรแรง ชิ้นต่อไปเราจะเป็นจักรแน่นอนครับตามสูตรสำเร็จรูปของโนแมดเลยแต่ว่าถ้าเล่นเป็นตัวฟาร์มก็จะออกเป็น ขวานกระจายใช่ไหมระดับหมด CM อะครับฟาร์มไปก็เท่านั้น ไปฆ่าคนดีกว่าสนุกกว่าด้วย <laughs> ไม่ผมเป็นซาดิสจังวะ ได้เงินเยอะกว่าด้วย เย่เย่เย่ จุกรู เฮ้ยมันมี Vindicator ผมสามารถบอกเขาได้ครับ อันเตะให้หน่อยแด้ อะไรเงี้ยเรียบร้อยโอ้โหเจ้าก่อ combo โอ้โหแล้ว ulti ไม่ต้องบอกนะครับวินดี ulti ด้วย อุ้ยเทเบิลบิงมาหาต่อ ไม่ครับผมว่าไม่ได้หาต่อต่อมันบินตัวเล็กนิดเดียวมันจะหาเจอได้ไงต้องหาฮีโร่อะไรพวกนี้ครับ หาดวงก็ได้หาแมงเต่าทองก็ได้ที่เงียบไปนี่เงียบให้ stun เล่นๆโอ้ยอ้าว เจอครับเจอ ผมว่ามันว่านไม่มีตรงนี้ไม่น่ามีตรงนี้ไม่น่ามีเพราะว่าที่ผมเดินผ่านสบายๆเลยมันไม่สังเกตเห็นอะไรเลย แต่ตอนนี้น่าจะมาแล้วครับฉากต่อไปเนี้ย มันไม่เดินหายเอ้าแสดงว่าไม่เดินออกหรือเปล่าเพราะว่าทางซ้ายก็ไม่มีทางขวาก็ไม่เอ้า เจอแล้วว่ะ น่าจะไม่รอดแล้วครับผมลาก่อนพ่อหนุ่มยังไม่ตายโอ้โหแตกไปเลย เฮ้ยมีคนมาหรือเปล่าเดี๋ยว เฮ้ยรูล่างเป็นรูนโอ้ไม่มี เลิกหวังแล้วครับไอ้รูนอะไรพวกนี้ อ้าวอุ้ยเจอวินว่ะ เกือบแล้ว เจอวินนี่ต้องโบกครับถ้าเกิดว่าเราอยากประหยัดเวลาแต่ว่าจะเสียเงินครับก็นั่นแหละแลกกันไม่ใช่ <laughs> น้ำมันพี่วินดีเซลที่ขับรถบรรทุกแล้วเอาเหรอไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์เหรอ เขาเรียกว่าการซ้อนเอ้าแตกหรือเปล่าอย่างนี้ ใจเย็นพ่อหนุ่ม <laughs> ต่างฝ่ายก็ต่างเล่นเกมจิตวิทยากันผมไม่ ulti มันก็ไม่กล้า ulti ผมครับ ทั้งที่สวีเดนมันเลิกจะ ulti ผมได้นะแต่มัน ไม่ใช้ครับโอ้ยเอ้าเฮ้ยรู้เหรอ เฮ้ยมันรู้อ่ะโอ้ยหรือว่ามั่ววะมั่วหรือมีวอร์ด ถ้ามั่วก็เป็นการมั่วที่เทพเจ้ามากครับ ต้องรอรู้แล้วล่ะจังหวะเนี้ย แต่ผมเดาว่ามีวอร์ดวะ ไม่น่ามั่ว ถ้าใช้หลักความเป็นไปได้ที่ มันจะ skill โดนผมทุกหมดเลยทั้งที่ creep ตรงนั้นก็เยอะแยะแต่มันเลือกที่จะหัวลงหัวผม เป็นไปได้ครับเรื่องนี้มีเงื่อนงำเอ้ยเงื่อนงำ แต่ผมเกลียดการผูกเงื่อนมากนะเวลาผมเรียนวิชาลูกเสืออะไรเงี้ยตอนประถมครับก็ หลายคนอาจยังไม่รู้นะครับผมเรียนไม่จบม.3 นะครับผมจบแค่ม.3 เทอมหนึ่ง เดี๋ยว ที่มันจังหวะมันเฉียบพลัน <laughs> ผมดูไม่ทันมันคือตัวอะไรผมกดอันตีไปก่อนแล้วได้ด้วยนะสะท้อนได้ด้วยนะครับตะกี้ ผมจบแค่ม.3 เทอม1เองครับก็โอ้โหไม่มีอันตีรอบนี้กูตายแตกเซิร์ฟยังแหลกอะแตกเนี่ยทำไมแคนไม่ลงกันวะ เอาแคนอยู่ข้างบนครับ ลิมโฟล่าน้องนิ่มได้คาราฟ้าแล้วผมไปอยู่กับน้องนิ่มดีกว่าฮะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
มันไม่มี PK ใช่ไหมไอ้ตั้นนะตะกี้
You massacred that dessert.
โอเค ผมไปหาน้องนิ่มดีฝ่า แต่ตะกี้มันอยู่คนเดียวนะครับรู้สึกไอ้ตัวตะกี้ตัวอะไรวะ <laughs> เลเจนแน่อะ ผมก็น่าจะ
The Legion devoured a Hellborn tower.
ทักทายเขา สักหน่อย ผมนี่มารยาทไม่ดีเลยครับเดินหนีไปเลย <laughs> ไม่รู้เขาจะเอาเพื่อนมาด้วยหรือเปล่า แต่น้องนิ่มมีอันตินะครับมีคาดาฟ้า เฮ้ยอ้าวยังไงดีกว่าดีน้องนิ่ม รวยไปเลยดิได้คีไป น้องแมงวันครับ ค่าล่างกัน
One of your desserts is being eaten.
รอ แล้วเราก็รอ เอาไปจริงเหรอเฮ้ย แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง
Eater.
กดอันติไม่ทันครับผม อ๋อแล้วไม่สะท้อนด้วยนะแม่งโคตรโชคดีเลยแล้วผมกดเหมือนจะกดวินบล็อกเห็นไม่ติดคลิเรียบร้อยไม่น่ารอดนะผมน้องนิ่มหันมาตีหน่อยน้องนิ่มกดยาแดงด้วยนะโอ้โห
Double serving.
เสียไปอีก100ครับผมกลับบ้านไปนกน้อยอ่ะเราส่งก่อนก็ได้ไหนๆก็เดินมาถึงนี้ละ โหเอาจริงครับนี่ ผมทลายป้อมปราการอีกฝ่ายไม่ใช่ทลายป้อม
One of your desserts is being eaten.
ทลายแหล่งเหล่าร้ายอีกฝ่ายได้ด้วยน้องนิ่มกับผมครับผม พลังแห่งคาถาฟ้าโอ้แล้วยังไงดีสวิปเบลดมีวินวอล์กก็จริงครับแต่ว่าเรียบร้อยหรือเปล่าเอ้าแล้วกดตอนนี้พลาดแล้วหรือเปล่าด้วงไม่พลาดไม่พลาด มันถือว่าโอเคอยู่ครับโอ้แล้วรุ่นเป็นรุ่นเห็ดครับ รุ่นเห็ดนี่กินแล้วมีประโยชน์ครับ บางทีก็เห็ดก็เป็นพิษนะ แต่ถ้าเป็นเห็ดปีก็จะขมหน่อยนึงครับเฮ้ยมันคืออะไรวะเห็ดปีไม่รู้ว่าผมพูดอะไรของผมเนี่ย โอ้ยมีคนไซเลนว่าเอาละเจลาสายตีแน่นอนอย่างนี้
One of your desserts is being eaten.
โอ้ผมมีอันติว่ะโอ้
You massacred that dessert.
โอ้อันติเอ้าหายไปไหนแล้วโอเคเรียบร้อย มันตีก็ฆ่าได้ครับที่ผมเปิดกดอาด้วยนะ ทั้งที่รู้ว่ามีครูเดาแท้ๆ เคอะไรจอกเกราะเวล3นะครับ เย่ แรงมากครับแรงมากแต่เจลาเขาไม่ยอม ulti ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่เจลา ulti มันปรับใหม่แล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ทำให้เป็นอมตะ 100% แล้วครับที่เวล1น่าจะ60 80 100มั้ง หรือว่า40 60 80แล้วคาราฟ้าจะเป็น100กับป้อมนี่แหละผมไม่แน่ใจครับ โอเคตอนนี้เรามีจะเกราะเวล3มาชิ้นต่อไปนะครับก็ ถ้าตามแบบสำเร็จรูปเลยก็จะออกเป็นไอ้นี่ต่อครับเกนจูโร่แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จรูปก็ มันต้องไปประกอบอาหารกินเองซึ่งมันลำบากครับกว่าจะต้องล้างกระทะอะไรพวกนี้อีกเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ซื้อพวกมาม่าสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปมาดีกว่าแค่เติมน้ำร้อนแล้วกินได้แล้วก็เป็นมาม่าครับอะไรเงี้ยครับ
The Legion devoured a Hellborn tower.
จะได้ไม่ต้องล้างกินเสร็จก็ทิ้งไปได้เลย ผมเป็นคนไม่ชอบกินนะพวกไออาหารไม่สำเร็จรูปอ่ะเอ้ย เดี๋ยวผมชอบกินอาหารไม่สำเร็จรูปแล้วอาหารสำเร็จรูปเป็นไงวะ
วิ่งมาแล้วนะ
ผมชอบกินอาหารสำเร็จรูปแล้วอาหารไม่สำเร็จรูปมันเป็นยังไงวะอ๋ออาหารไม่สำเร็จรูปก็เป็นพวกที่มาทำประกอบอาหารเองใช่ป่ะ ผมไม่ชอบทำอาหารกินเองเว้ยเพราะมันเสียเวลาครับเสียเวลาล้างเสียเวลาอะไรอีกเราสู้เราไปกินร้านอาหารที่เอาละผมจะ stack creep เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโหอ้าวตายแล้วเนี่ยมีคนตายแน่นอนโอ้โห โอ้โห
One of your desserts is being eaten, like taking candy from a baby.
โจมตี
The Hellhound have chomped a Legion tower.
ไม่บิงเนี่ยอ้าว เขาไม่มีบิงก็จริงแต่เขามี warp ครับ น่าจะไปละเฮ้ยดวงน้อยคอยใจโอ้โห โอ้โห ช็อตเดียวตายครับผม หรือผมควรจะออกไปในนี่ดีวะ เจาะเกาะ3ชิ้นแต่มันทับอยู่ดี
One of your desserts is being eaten.
อะ ออกเป็นดามาจี้ดีกว่าครับพวกของดามาจี้เยอะๆแต่เกนจิโร่ทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นนะแต่ว่า ถ้าออกเป็นของดามาจี้ก็จะเป็นพวกอะไรเดีย ม็อกออฟก็แรงนะดับทองดีไหมพลิกแน่นอนให้ลองให้สวิตเบดเก็บรู้เรื่องเลยครับ <laughs> ทำตีตายทุกคนแน่นอนอย่างนี้ แค่ ดูล่างนั่นเป็นรูนจริงแน่ผมเชื่อมั่นอย่างนั้น แล้วผมก็จะเดาผิดเชื่อผมดิมันจะไม่มีรูนเว้ยอ้าว อย่างน้อยก็มีรูนให้เราสุดยอดไปเลย เยี่ยมไปเลยอุ้ยเขาไม่บิงกันเยอะแล้วว่ะถ้าผมโดนเปิดก่อนผมก็ตายได้นะครับลีเจนแอร์บิงมาเปิดแต่ลีเจนไม่มีบิงบอมบ์เดียนให้อิเล็กทริกบิงมาจับผมก่อนเว้ยแล้วก็บอมบ์เดียนตาม ตายได้ครับตายได้ <laughs> 35ก็ชนะอัปเดตไอเทมมั้งนะครับ มาโอ้โห ผมทายผมโอ้โหอะไร ทายมาผมโอ้โหไอ้นี่ออกเสกไก่ชิ้นแรกโคตรสุดยอดเลยครับวินิเคเตอร์ และโอ้โหอย่างหนึ่งก็คือโอ้โหน้องนิมคือเปิดมาเห็นเลยอ่ะอันเนี้ย <laughs> สะดุดตามากครับโอ้โห สุดยอดไปเลย น้องนิ่มไหนน้องนิ่มนิ่มนิ่มน้องนิ่มน้องนิ่ม อ้าวโหน้องนิ่มไปฆ่าคนเดียวมีโคเด็กใช่ไหม ไม่ใช่เว้ยโอ้ละเอาได้เนี่ยเฮ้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 ยอ้าว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า แต่เนี้ยเหมือน โอ้โหไม่โอ้โหพลาด ไม่ตายครับผมพลาดเองผมน่าจะตัวจริงไปว่ะ
นั่นไงไอ้สัส
โอ้ my god แล้วข้างบนน่าจะไม่รอดหรือเปล่าจังหวะนี้เจล่าไม้ฝาเจล่าอ๋อบินได้ผมอยากเห็นคนไทยบินได้โอ้ต้องตามแล้วต้องตามแล้วเฮ้ยยื้อไว้ยื้อไว้อย่าเพิ่งตาย อ๋อแล้วอ้าวมีคนตายแล้วเอ้ยยัง
Champion of pudding!
โอ้โหนี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย
Like taking candy from a baby.
โอ้ my god ปั่นว่ะ
ผมจะไม่บอกใครผมสัญญา
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเสกให้เขามีเสก
กดวืดไป2 ทีแล้ว
เฮ้ยมีคนโอ้โหเซกไกเซกไกเหรอโอ้โห หนีอย่างไวเลยครับ Electrician โอ้
ไข่เขียวก็มาว่ะยำย
<laughs> จริงๆนะเพิ่งกินไปตะกี้เองยำยำ เรื่องจริงนะเรื่องจริง
มา
ไม่ได้โกหกนะไม่ได้โกหกนะยำยำมาม่ารสหมูสับ8 บาทเอ้ย6 บาทหรือ8 บาทได้แล้วครับยำยำจัมโบ้อร่อยด้วย8 บาทผมเพิ่งกินครั้งแรกเลยกินครั้งแรกแบบไม่ได้เอาไปไอ้ต้มกับน้ำร้อนอ่ะผมเอาไปทำอะไรรู้ไหมผมเอาไปเวฟกับไมโครเวฟซึ่งใช้จานกระเบื้องที่เราเป็นสีผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเวฟกินได้หรือเปล่าแต่ผมทำไปแล้วครับ
ไม่เสกไม่เสกไม่เสก
ไม่ต้องห่วงผมทำไปแล้วถ้าผมจะโดนสารเคมีตายก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวโอ้ละน้องนิ่มไปไหนน้องนิ่มลงตรงนี้เหรอ2 3 4เรียบร้อย ผมเป็นปีศาจกระหายเลือดแล้วครับตอนนี้ ผมกระหายสาวสาวบริสุทธิ์เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ แตกทีเดียวแตกแตกโอ้โหมันอึดอ่ะ มันอึดว่ะ อึดนักใช่ไหมอึดนักใช่ไหม โอ้โหโอ้โหไม่โดน เฮ้ยโดนฮิวอัดหน้าหรือเปล่าจังหวะนี้มันมีวินบล็อกว่ะ โอ้โห โอ้โห ตาย
เฟิร์สยังแหลกกับแตก
โอ้แรงว่ะผมเนี่ยแหละแรงมันก็แรงเหมือนกัน
เลือดมันก็เยอะอยู่นะทำไมตีครั้งเดียววะ
ตายเลยโอ้ไม่ มันมีบิงกันหมดแล้วว่า ชิ้นต่อไปผมต้องออกดูเลือดหมูแล้วครับไม่ไหวว่ะ ผมรู้สึกว่าเลือดผมมันน้อยๆว่ะผมต้องการเลือดอ่ะ ผมมันคือปีศาจกระหายเลือดผมโดนทำลายไปแล้วโอ้ my god ถ้าผมเดานะอีกตัวหนึ่งผมน่าจะได้เป็น Immortal
ได้ไหมอ่ะ
ผมจะเป็นราชาอมตะแล้ว ราชาอมตะนิรันดร์กาลแต่ว่าใครมาดับฝันผมเดี๋ยวต้องมาดูกันครับ ไอ้สีเทาใครบอมเรียอ้าวเจอโจทย์เก่าพอดี ดูเรื่อง โอ้แล้วสวยงามมากน้องนิ่มโอ้แต่ไอ้นี่มันโหดนะเนี่ยตะกี้เจลาทำพิษคนเดียวแท้ๆโอ้ยเสียเพราะเจลา เอาอุ้ยเอาอ่ะอุ้ยผมคิดว่าบิงออกนั่นอ่ะแล้วจะออกยังไงล่ะทีนี้ เพิ่งบิงไปด้วยอ้าวอุ้ย skill หนึ่งตัวเองเราบิงเข้ามาใช่ไหมตุ้มตามต้องมาแล้วล่ะเรียบร้อยฝันดีอ่ะแล้วโดนป้อมตีด้วยนะ
ต่อจากไหนไปรอด
ว่าจะออกวิงโบก่อนไม่ได้เลยครับ มันไม่ใช่แล้วอ่ะ แค้นว่ะ นี่ต้องมันต้องสาสางครับผมเป็นคนที่ ไม่ยอมใครด้วยผมบอกเลยผมโดนใครฆ่าผมต้องฆ่ามันคืนอ่ะ แล้วมันต้องโดนเป็นสิบสิบเท่าด้วยครับ ใครทำอะไรผมมันต้องได้รับอย่างสาสมผลตอบแทน ดูโหดไหม <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น <laughs> ดูโหดไหมครับดูโหดปะ หรือไม่โหดเลยกากาก <laughs> ผมอยากพูดเองดูโหดสักครั้งหนึ่งอ่ะเป็นความฝันของผมเลยโหดไหม ไหนใครบอกไงที่โหดไหมใครจะบอกได้โอ้ยตายแน่นอนทีเดียวรู้เรื่องรู้เรื่องแน่นอนรู้เหลืองแน่นอน ฟันเหลืองแน่นอนไม่ใช่แหละ เฮ้ย
The Hellborn have killed a Legion tower.
ตายทีเดียว ตายแน่นอน โอ้รู้ไม่ว่าถ้าอย่างนี้ไม่ว่าชัดเจนชัดเจนมากไม่มีอะไรที่ชัดไปกว่านี้แล้วครับผมแล้วเฮ้ยมีดิความรักที่ผมให้กับ คนที่ผมรักไงชัดกว่าเยอะเลย โอ้ยเอ้าเอ้าโอ้เอาเอาเอาบอมบอมบอมอ๋อแล้วเพื่อนช่วยไม่ได้ด้วยเอาเอาตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งแตกสองเอา ตายสามแล้ววะทีมหนึ่ง น้องนิ่มแท้
กลัวแป้นมิมจะพังแล้วเมื่อกี้
แป้งนินจะพังโอ้โห เสกไก่สองคนแล้ว น้องแมงปอหรือแมงวันแต่ผมว่าแมงปอดูดีกว่าแมงวันนะ ถ้าพูดถึงแมงวันเหมือนตัวจิ้มขี้อ่ะแบบตอมขี้อะไรเงี้ย แต่เป็นแมงปอมจะดูน่ารักดูสง่างามแล้วก็ดูแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันครับ
มิวเสกเข้าเลย
เพราะมันเรียกว่า Dragon Fly
มิเสกมิเสก
หรือว่ามังกรบินนั่นเอง Dragon Fly โอ้โหก็แย่ละเอ้ามีคนโดนไหมโดนเสือไหมมีเบ็ดเมลใช่ไหมก็ตายไปดิ double เซเว่นไปดิเอ้ยมีคนมา บินเข้ามา
แอรี่เขาไปไหนเนี่ย ออนไลน์ดูเลือดดิ
We don't talk anymore <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ โอ้โหผมคำนวณพลาดไปวิสองวิเองครับผมไปรีบทิ้งไพ่ไปสุดท้ายของผมไปมิเช่นนั้นนะอุ้ยแล้วสวยเอ้าแล้วเหมือนจะไม่โดนครับ เหมือนจะใส่แมงเหม็นไม่โดนโอ้โห
มันแรงหน่อยดิ
เซ็งว่ะ ช็อตตะกี้ผมจะได้โชว์ top five แท้ๆอ่ะอุตส่าห์กะมันจะวิ่งมาแบบเท่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือ เซิร์ฟยังแหลกอะแตก <laughs> ต้องเป็นตะกี้เซิร์ฟอย่างลื่นอะแตก เนี่ยทำไมกูรีบ ulti วะ <laughs> ต้องประมาณนี้ครับโอ้โหมันร่ำรวยเลยบอมบาเดียนแม่งคนเดียวแท้ๆเสียเพราะบอมเอาละตายตายหรือเปล่าสวยสวยเอาแล้วน้องนิ่มน้องแล้วน้องนิ่มอยู่ไหนเอากูไปด้วย
ทำไมไม่เคยพาเราไปมั่งเลยอ่ะ
โอเค น้องนิ่มแอร์ไลน์
เพราะนายมันไม่สำคัญไง
อุ้ย
ขอบใจนะ
เอาวะ
<laughs> ขอบใจ
โอเค
ให้เราพูดเล่นนะนาย
นั่นโอ้โหแล้วเดินปักหวาดกลัวเขาไม่รู้ครับ We don't talk anymore
The Legion devoured a Hellborn tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออด ลิเจนแนมา
Like taking candy from a baby.
<laughs> ผมเข้าไปเมื่อกี้ผมเสียวว่าเหมือนกันนะครับ
ชิแนมา
เสียวลมแบบโดนวนรอบหัวเลยอ่ะ เอาขนนกมาวนรอบอ้าว
Sweet. A Hellborn barracks has been eaten.
จบ แล้วโอเคผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่รับชมนะครับสำหรับ Trophy Nomad ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไปแล้วบายจ้าบายจ่ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรเราติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยไปแล้วบาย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 
Hellborn barracks has been eaten.
บายครับผมนั่นแหละฝากแชร์นะฝากกดไลค์ไลค์เยอะๆด้วยก็ดีไปแล้วบายบายครับจะได้ไปสรรหามุกมาถ้าชอบ
ซับเพี้ยอะไร
จุด
แรงเลย
<laughs> บาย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  บายครับบาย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  <laughs> บายครับ